สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนรับ skin fennik ฟรีนะคะ เป็น skin ระดับ limited ม่วง ซึ่ง limited ม่วงเนี่ยไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะทุกคนอืมประมาณนี้ ก็จะเป็น ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมหน้าตาจะ เป็นยังไงนะคะทุกคนกดกลับออกมากดมาตรงหน้ารวมกิจกรรม ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ก็ รับรางวัลช่วยไต่ rank อ่ะก็ประมาณนี้ คือวิธีรับนะคะก็คือง่ายมากๆทุกคนก็คือมาเก็บแต้ม แต่ช่วงนี้คือเขาแจกบัตรป้องกันดาวเยอะมากอะเหมือนแบบก็โปรโมทอยากให้คนกลับมาเล่นนะคะทุกคนอืมอ่ะก็จะมีตรงนี้นะคะเรียกว่า Spirit Orb นะคะก็คือเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนเนี่ยต้องเก็บสะสมเอาไปแลก skin fennik นะคะอันนี้ก็จะเป็นการไต่ rank นะคะเพื่อได้รับเอ่อ Spirit Orb นะคะหรือว่าชิ้นส่วนอันนี้นะคะอ่ะ ต่อมาหานะคะมันจะมี กิจกรรมตรงนี้ทุกคน เยอะจังวะ กิจกรรมกิจกรรมเยอะมากเยอะจนงง
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ปึ๊บเอ้ยเมื่อกี้เข้าแล้วยังมีอยู่นะอ่ะก็มาตรงรูปกล่องของขวัญนะคะ นี่ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ ถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ทุกคน ก็รับไอ้ลูกแก้วเนี่ย ชิ้นส่วนเนี่ยนะคะเอาสูงสุดถึงสองร้อย เอ้ยสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบลูก ซึ่ง fennik นะคะใช้แลกเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น skin ของกิลิกเน็กนะคะ ทุกคนก็จะได้รับฟรีสอง skin แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะ จะเป็น skin ถาวรคือได้เยอะมากนะทุกคนเอาจริงๆคือเยอะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ skin ถาวรที่เลือกได้จะมี อ่า ไออะไรเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆ สองพัน แต้มเนี่ยคือดีมากนะทุกคนเนี่ยได้อันนี้ละหนึ่งได้อันนี้ละหนึ่งได้อันนี้ละหนึ่งกิจกรรมเปิดให้แลกถึงวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์มาดูวิธีรับ ก็วิธีรับสำหรับด่านแรกนะคะ ก็คือไต่แรงรับ สี่ร้อยห้าสิบ คือมันก็ต้องแบบมีเวลาเล่นจริงๆอะทุกคนนี่ ไต่แรงตรงนี้นะคะ รับอันนี้นะ อันนี้เท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ก็สามร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี กิจกรรมตรงนี้อีกทุกคนก็จะเป็น ช่วยไต่แรงก็เข้ามารับได้อีกครั้งนะคะ ในอีกวันหนึ่งก็เข้ามารับรับรับคือมันต้องเข้ามาเล่นจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็ถึงอ่าเล่นอย่างเงี้ยก็คือดีนะ เพราะว่า แจกบัตรป้องกันดาวด้วย แต่ประเด็นนะคะ เราจะไต่แรงถึงอันนี้ไหม ไดมอนด์ไดโไดสองไหม เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยอ่ะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็จะมาเรื่อยๆนะคะ จะมีอัปเดตใหม่เมืองจากก้นอ่ะก็ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะ สิบสอง ถึง ยี่สิบ นะคะ เดือนมกราเนาะ อันนี้ก็ถึงวันที่หกเลย เอาจริงๆนะ ถ้าใครเนี่ยไม่มีเวลาที่จะแบบว่าไปเล่นหรืออะไรเงี้ย แล้วไม่ได้อยากจะได้ skin อื่นใช่ปะ เราแนะนำนะว่าแบบเดี๋ยวกิจกรรมมาหลังๆนะคะ ก็ค่อยเก็บอีลูกนี้ก็ได้ ไม่ก็เข้ามาแค่แบบ login ตรงนี้ก็พอนะคะ ก็ค่อยๆเก็บสะสมยังไงก็คือได้ไปอยู่แล้วทุกคน ขนาด skin วีล่าเนี่ยเรายังแบบ ไม่ได้รับเลยอะ My Melody อะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ กิจกรรม skin ใหม่ fennik ก็ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ กดอะไรก็ค่อนข้างเยอะแยะนิดนึงก็อยากให้เออประมาณนั้นแหละ เราก็อาจจะขี้เกียจเล่นเองนั่นแหละทุกคน เพราะว่าแบบหมดไฟจริงๆอ่ะ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันทีด้วยนะคะ ใครที่รอคอนเทนต์ Mobile Legends อยู่นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ